อันนี้เป็นไม้แปลงโกนผึ้ง อันนี้100นะ นี่100นะครับนี่100หนานิ้วนะครับเนาะ
ฮะ
นะครับอันนี้เป็นหน้าแปด นี่หน้าแปด นี่จะเป็นไม้ตีครอบ ตีครอบ ลองถ้าใส่เป็นหน้าอันนี้ลองใส่จีล่ะลองตั้งละ
ครับเนี่ย นี่กะ
อีแล้วนั่นใส่แล้วลองตั้งแล้ว ตั้งจะได้ดี
นี่มันจะตั้งอีกอะ
นี่นะครับตัวอย่างตั้งไว้ แล้วตัวนี้ก็ตั้งตัวนี้ล่ะ
อันนี้มันจะเป็นลายเจ๊เองเหรอ ตัวนี้จะตั้งหน้าของพี่ ตั้งอีกก็
อ๋อ
นี่ก็ตัดมาอีกก็มันจะใหญ่น้อย
อ๋อ
มันก็จะ เอ๊ะมันยาวจะไหนวะเนาะ สองอันบอกควบคู่เลยบอก
ได้กู้เลยก็ได้ง่ายนิดเนาะ
นี่เนาะเพ่นะ
มันก็จะได้ไส้เก่ากันเนาะ
ไงเนาะ
ใหญ่เป็นไส้ใหญ่ไปเลยก็ได้
นี่นะมันจะจี้เลยนะเพราะ มันจะเป็นจี้เลยนะมันนี่นะ
ถ้าไส้ถ้าแล้วไส้วุ้นหมดดีล่ะไส้น้อยนะ
เอาอีบอ เอานี่แผ่นเอานั่นแผ่นบอ
ลองพอไหม
เนาะถ้าอันมันจะใหญ่ล่ำนี่เป็น
นั่นแหละก็
40เลยไง
นั่นแหละก็ใหญ่ใหญ่เกินนะ
เอาหน้า8 อันหน้า10 อัน
พอถ้าแล้วเหมือนอุ้ยบุญหม้อนะเข้าหม้อติดน้อยๆนะ
ครับนี่ เดี๋ยวถ้าเขาจะไปอีมันใหญ่ลำไรนี่
นักนะแต่ละ
นะ เอาหน้า8 อันหน้า10 อัน
ใช่ ใช่ ผสมไปเลย
ผสมดีกว่า
นี่ไม่อยู่หูเนาะ แต่เข้าหมดอะ น้ำฟีโรโมน ไปหมดอะต้องกว่าได้รอบนี้นะครับเนาะ
8
เริ่มวางเดือน ธันวาแล้วหยอก
อันว่าเขาวางได้แล้วนี่
หยอกเลยเนาะเมษาเอาเลยนะครับอันนี้เป็นไม้โกนผึ้ง200 แผ่น200 แผ่น คือกะได้กึ่งหนึ่งอีเนาะ
ครับ
ผสมกัน เดี๋ยวจะลองทำตัวอย่างมีตึงบานพับครับ บานพับตึงก็เปิดฝาเปิดบนนะ ฝาเปิดบนก็จะเป็นจี้เนาะ
ครับ
ตัวอย่างจะเปิดจี้ กับตัดข้างนะครับเดี๋ยวจะให้ดูรอบหนึ่ง อันนี้กระแปงได้เลยก้านี่
ครับ
มันน่าจะแห้งแล้วนะ นะไม่หนานิ้ว ผึ้งต้องใจหนานิ้ว รักษาอุณหภูมิได้ดีแล้วก็ไอ้กระเบื้องเนาะ
เบื้องเดียว
ลองไปสอบเขาเนาะกระเบื้องนะเตรียมไว้นะ เตรียมกระเบื้องเตรียมอย่างนี้ เนาะนะครับนี่ไม่ปีนี้เลยนี่เข้าแน่นอน มันเป็นหน้าแปดผสมผสานไป อันนี้200 แผ่นเดี๋ยวมาให้200 แผ่นล้อแปงนี่แล้วกัน นะครับ